วันที่จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับกำหนดวันชัดเจนแล้วก็คือ 11-12 กันยายนก็คือสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับแล้วเมื่อวานนี้มีการประชุมวิป3ฝ่ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็สรุปเวลาออกมานะครับว่าจะให้เวลาทั้งหมดรวม 29 ชั่วโมงฮะใช้เวลา 2 วันนะคุณผู้ชมฮะก็คือจะเป็นฝั่งของประธานสภา1ชั่วโมงคือบวกเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น 30 ชั่วโมง
30
นะฮะแต่ถ้าหากว่าแยกออกจากกันเนี่ยก็คือ 29 ชั่วโมงนะฮะ
อืม
ครม.แถลงและชี้แจง 5 ชั่วโมงสว 5 ชั่วโมงรัฐบาล 5 ชั่วโมงแล้วก็ฝ่ายค้าน 14 ชั่วโมงนะครับซึ่งอาจารย์วันนอร์ประธานสภาเนี่ยบอกว่าคิดว่าจะไม่เกินเวลาที่กำหนดนะเพราะว่า วันแรกเนี่ยอาจจะต้องเลิกประชุมดึกหน่อยนะแต่ไม่เกินเที่ยงคืนแน่นอน <laughs> ซึ่งบางคนบอกว่าโอ้โหท่าน มันเลิกดึกไปเปล่าเพราะว่าอีกวันต่อเลยไม่ใช่เหรอนะฮะคือท่านบอกว่าอ่ะก็พยายามจะไม่เกินเที่ยงคืนแล้วกันวันที่2เนี่ยก็จะ ไม่เกิน5 ทุ่ม
อ่า
นะครับก็บอกแบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเวลาวันจริงเนี่ยจะล่วงเลยไปขนาดไหนนะครับ เพื่อให้เกิดการอภิปรายมีคุณภาพมากขึ้นนะครับคือตอนนี้นะครับเขาบอกว่า เดี๋ยววันที่13 กันยายนนะครับก็จะมีการประชุมครม.ทุกฝ่ายก็ตกลงกันไปบอกว่ากลับไปเตรียมตัวทั้งตัวบุคคลแล้วก็เนื้อหาสาระให้ดีนะครับให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าคือหลังวันที่มีการแถลงนโยบายเสร็จปุ๊บเนี่ยวันถัดมานะฮะก็คือวันที่13ใช่ไหม
อืม
จะมีการประชุมครม.ทันทีครับ
ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ครับบอกว่าทางฝ่ายค้านยืนยันเองบอกว่าเขาจะอภิปรายอยู่ในกรอบเรื่องของนโยบายและความเป็นไปได้ในการปฏิบัติตามนโยบายนะครับอย่าไปเรียกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะฮะก็คิดว่าคงจะไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วมั้งนะไม่มีการกดดันสภาครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนสามารถติดตามการประชุมสภาผ่านการถ่ายทอดสดในหลากหลายช่องทางได้นะครับ มาฝากฝั่งของก้าวไกลกันบ้างครับเลขาธิการพรรคครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลได้จัดคนอภิปรายไว้30 คนแต่น่าเสียดายจริงๆเนี่ยน่าจะมี3วันเนอะเพราะ 2วันเนี่ยมันก็
เออ
ไม่สามารถชัดเจนลงลึกได้มากอย่างที่ควรจะเป็นนะครับแต่ก็พยายามจะพูดให้ครอบคลุมมากทุกมิตินะทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับไม่พุ่งเป้าไปที่ด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะครับและจะตั้งข้อสังเกตว่านโยบายที่ออกมาเนี่ย มันสะท้อนเนื้อแท้ของรัฐบาลชุดนี้ยังไงนะครับเพราะเท่าที่เห็นตัวร่างนโยบายของรัฐบาลเนี่ย มันลักษณะเป็นคำพูดกว้างๆอ่ะ หลายเรื่องก็ครอบคลุมนะฮะหลายเรื่องก็ดูคลุมเครือนะฮะก็ชวนข้อสงสัยนะฮะก็อาจจะมีไม่กี่กรณีที่เห็นชัดเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ และการอภิปรายเนี่ยก็บอกว่าต้องถามถึงรายละเอียดในมาตรการนั้นๆนะครับเพราะว่าหลายมาตรการที่พูดถึงมันไม่มีตัวชี้วัดเนี่ย
อืม
ไม่มีการกำหนดเลยว่าเวลาที่ชัดเจนซึ่งก้าวไกลเองนะครับทำการบ้านอย่างเต็มที่นะครับเบื้องต้นเท่าที่อ่านเนื้อหาสาระแล้วเนี่ย คุณชัยธวัฒน์บอกว่าค่อนข้างผิดหวัง เพราะว่าเหมือนกับว่าในคำแถลงเนี่ยบางทีมันก็ขาดหายบางเรื่องไปเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แต่อะยังไงก็ตามก็ต้องให้โอกาสนะครับทางรัฐบาลเนี่ยในการที่จะบริหารประเทศไปก่อนนะครับขณะเดียวกันครับในช่วงระหว่างนี้ครับ 8-10 กันยาเนี่ยนะฮะทางพรรคก้าวไกลได้นัดติวเข้มสส ที่จะขึ้นอภิปรายฮะ นี่คุณชัยธวัฒน์พูดติดตลกนะฮะบอกว่าต้องขออภัยครอบครัวของสสเหล่านั้นด้วยนะครับ3วันนี้ต้องถูกบังคับเข้าโรงเรียนประจำอยู่ที่พรรคนะฮะ
<laughs> ติวเข้มติวเข้ม
ใช่ อีกท่านหนึ่งครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลฮะบอกว่าพรรครัฐบาลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องตั้งองครักษ์นะฮะ เพราะแค่ชี้แจงอย่างตรงไปตรงมามันก็จบใช่ไหมจบแบบสบายๆด้วยในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็คาดหวังว่านายกจะให้ความสำคัญกับงานของสภาด้วยนะส่วนที่ฝ่ายรัฐบาลฝากไว้ว่าฝ่ายค้านอย่าเพิ่งฮึกเหิมมากนักนะครับคุณวิโรจน์เนี่ยก็เปรยๆบอกว่าทำไมฝากเยอะจังกลัวเหรอแต่ก็เข้าใจว่านายกเศรษฐาเนี่ยเพิ่งเป็นนายกครั้งแรกก็เพิ่งมารวมกับลุงนี่แหละฮะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อย่าว้าวุ่นมากนัก <laughs> คุณวิโรจน์นี่โอ้โหอิงกระแสตลอดเลยนะคำพูดแต่ละอย่างที่ออกมานะฮะ
ว้าวุ่นนะ
เนี่ยบอกว่าให้เตรียมสมาธิให้ดีแล้วเจอกัน 11 กันยายนนี้
คำว่าองครักษ์ก็ไม่ใช่ว่าโอ้ตั้งทหารตำรวจมาคุ้มกันอะไรยังไง ในความหมายของการประชุมสภาแต่ละครั้งก็หมายถึงพ่อเพิ่มกับแม่พลอยนั่นแหละ <laughs> เพิ่มอย่างนั้นเพิ่มอย่างนี้มาตอบโต้แทนนายอะไรแบบนี้แม่พลอยก็ขุนพลอยพยักอะไรแบบนี้เนาะในความหมายองครักษ์ทีนี้มาฝั่งของวิปรัฐบาลบ้างคุณอดิศรเพียงเกตเพื่อไทยนะคะก็มาพูดถึงการอภิปรายนโยบายคือย้ำนะไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยนะก็จะแถลงนโยบายนั่นแหละค่ะคือส่วนตัวแล้วสิ่งที่ก้าวไกลทักท้วงมาไม่ต้องทักท้วงไม่ต้องกังวลไอ้ผมก็เป็นฝ่ายค้านมาก่อนไงพร้อมกับคุณเมื่อครั้งที่แล้วไง เพราะฉะนั้นการมาแถลงนโยบายก็ฟังเสียงสะท้อนของฝ่ายค้านมันก็ต้องฟังกันอยู่แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้มีกรอนไหม
ไม่มี
เมื่อวานไม่มีกรอน
ไม่มี
จริงๆพี่ติดใจกรอนของคุณอดิศรนะ
ยังไง
น่าจะมีทุกครั้งเลยนะกรอนเนี่ยฟังแล้วมันก็เพลิน
กลายเป็นสุนทรภู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
สุนทรภู่ของฝากฝั่งรัฐบาล
ได้ไหมล่ะฝากไปเผื่อคุณอดิศรได้ยินแล้วคุณจูนยนกันฝากมานะคะ ทีนี้ต้องเตรียมองครักษ์ไหมคนก็ถามคุณอดิศรก็บอกว่าต้องเตรียมทำไมไม่ต้องเตรียมแถลงนโยบายเฉยๆลองฟังดูค่ะ ทีนี้ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้เมื่อไม่มีเสียงเขาก็พูดประมาณว่าคือเรายังไม่ได้ทำงานใช่ไหมเราแค่จะแถลงนโยบายว่าจะทำอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะทำงานหลังจากนั้นถ้าข้อสงสัยอะไรมีมาก็ซักฟอกกันไปแบบนี้ดีกว่านะรออีกสัก 4-5 เดือนให้พวกเราได้ทำงานกันก่อนและทีนี้คุณอดิศรเองก็พูดถึงเรื่องนายกเศรษฐาเหมือนกันบอกตอนนี้นายกเศรษฐาก็ไม่ได้กำชับอะไรมากให้อิสรภาพให้สภาราบรื่นนะใครมีคำถามก็พร้อมที่จะตอบข้อคำถามนั้นขอให้ทุกฝ่ายพี่น้องประชาชนรอติดตามดูค่ะ
ครับ